สวัสดีครับผมนายลุกมานมามะ ประธานกลุ่มเกษตรยี่งอเคียววันนะครับผม ที่มาทำเกษตรเคียววันเพื่อจะให้น้องๆและเยาวชน คนในพื้นที่คนด้อยโอกาส ได้มีพื้นที่ปลูกผักกินเองภายในบ้าน แล้วก็แบ่งปันแล้วก็จำหน่าย
ผมฮักกันเบอร์เฮงนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิรากแก้ว ซึ่งมูลนิธิรากแก้วก็มี บทบาทสำคัญในการพัฒนาเยาวชนพื้นที่เขตอำเภอยี่งอเกษตรตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดหกไร่เราใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ในการพัฒนาเชิงพื้นที่โดยแบ่งสัดส่วนตามเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือ สามสิบ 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 และก็สิบ พื้นที่แปลงตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ทำเกษตรแบบผสมผสานมีพืชหลายอย่าง ซึ่งผลผลิตในส่วนนี้เนี่ย เราจะค้าขายในส่วนของอ่าโรงเรียน โรงพยาบาล ร้านอาหาร และก็เราฝึกเยาวชนให้ทำเกษตรแบบอินทรีย์ใช้อินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี
ร้านเด็กดีรับผักจากฟาร์มคิววันเป็นประจำและผักปลอดสารพิษสะอาดปลอดภัย
ผมนายเกรียวุฒิช่วยกิจพนักงานจังหวัดนราธิวาสนะครับกระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็มีภารกิจหลักในการดำเนินงานพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับ และประชารัฐโดยมีเป้าหมายก็คือสร้างรายได้ชุมชนประชาชนมีความสุข โดยดำเนินการในสามกลุ่มงานนะครับประกอบด้วยเรื่องของการเกษตรเรื่องของการแปรรูปและเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ได้จัดทำโครงการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายสู่ตลาดซีรอคือโรงพยาบาลโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารเพื่อพัฒนาต่อยอดขยายผลการพัฒนาสี่ฐานรากแก่กลุ่มเป้าหมายนะครับที่ดำเนินการทั้งหมดสิบเอ็ดกลุ่มนะครับในพื้นที่เจ็ดอำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอตากใบอำเภอแว้งอำเภอยี่งออำเภอจอยร้องอำเภอสุไหงปาดีและอำเภอรือเสาะ ซึ่งผลการดำเนินงานของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีการผลิตพืชผักผลไม้ จำหน่ายกับโรงพยาบาลโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารนะครับ ซึ่งจะสร้างรายได้จากการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้นก็ถือเป็นการขับเคลื่อนการสร้างรายได้จากการจำหน่ายสินค้าก็คืออาหารปลอดภัยด้วยกลไกประชารัฐนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์นะครับที่จะ พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของเราและที่สำคัญเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะไปตอบโจทย์ของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับในเรื่องเจ็ดวาระของท่านผู้ว่าเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของนราตามรอยพ่อเนี่ย คือก็คือใช้ชีวิตแบบพอเพียงเพื่อสุขภาพที่เพียงพอ นาราสบายนะครับก็ตอบโจทย์ในเรื่องเศรษฐกิจสมดุลนะครับมีความอบอุ่นทุกครัวเรือน นาราปลอดภัยก็สามารถส่งเสริมการเกษตรปลอดภัยไร้สารพิษ ในเรื่องของนาราแบ่งปันก็นะครับก็คนนาราทุกวัยนะครับร่วมใจแบ่งปันกันและตัวอีกตัวหนึ่งก็คือนารารักษามัคคีก็คือการร่วมมือร่วมใจ ในการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อส่งเสริมให้โรงพยาบาลโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารนะครับนี่ก็คือที่มาของโครงการนี้ครับ